Mango คนละเรื่องวันนี้เราจะพาไปย้อนรอยกับ Britney Spears ด้วยซิงเกิลแจ้งเกิด Baby One More Time หลายคนอาจเคยฟังหรือได้ยินผ่านหูกันมาบ้างกับเพลง Baby One More Time เพราะมีท่อนฮิตติดหูอย่าง Hit Me Baby One More Time ซึ่งเป็นท่อนฮุกในบทเพลงแจ้งเกิดของ Princess of Pop อย่าง Britney Spears ศิลปินสาวมากความสามารถที่ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงมากคนหนึ่งแห่งวงการเพลงป๊อปในยุค เก้าสิบ Baby One More Time ถูกแต่งขึ้นโดย แม็กซ์ มาร์ติน นักแต่งเพลงและโปรดิวเซอร์ชาวสวีเดน โดยพยายามที่จะเล่าถึงสาวน้อยที่เพิ่งถูกแฟนหนุ่มทิ้ง และเธอเองก็ทำอะไรไม่ถูก เลยอยากขอโอกาสและขอให้เขากลับมาอีกครั้ง นอกจากนี้ความจริงแล้วเพลงนี้มีชื่อเต็มว่า Hit Me Baby One More Time แต่คำว่า Hit ทำให้หลายคนเข้าใจว่าเป็นการทำร้ายร่างกาย สุดท้ายเพลงนี้จึงเปลี่ยนชื่อเป็น Baby One More Time เพลงนี้กลายเป็นเพลงแจ้งเกิดของเธอด้วยการติดชาร์ต Billboard Hot ร้อย ที่อันดับ สิบเจ็ด และขึ้นสู่อันดับหนึ่งได้นานถึง สอง สัปดาห์ จนเป็นซิงเกิลแรกที่ขายดีที่สุดตลอดกาลด้วยยอดขายมากกว่า สิบ ล้านก๊อปปี้ และทำให้อัลบั้มนี้ของเธอขายดีตามไปด้วย โดยมียอดขายถึง สามสิบ ล้านก๊อปปี้ทั่วโลก ทำให้บริตนีย์ได้เข้าชิงแกรมมี่เป็นครั้งแรกในสาขา Best Female Pop Vocal Performance และความแมส ความเลิศ ความยั่วของเพลง ทำให้เพลงนี้กลายเป็นปรากฏการณ์แห่งวงการเพลงป๊อปยุค เก้าสิบ เลยก็ว่าได้ มาร่วมสุขสันต์วันเกิดตัวแม่แห่งวงการเพลงป๊อปคนนี้ ผ่านบทเพลงฮิตตลอดกาลอย่าง Baby One More Time และร่วมยินดีกับเธอที่สามารถก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆในชีวิตได้สำเร็จ เธอก็จะยังคงเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการเพลงป๊อปของแฟนเพลงตลอดไป